โอ้สวัสดีครับดีเจเก่งวิทยานะครับเป็นไงบ้างฮะวันนี้มาพบกับนี่คือคอลเลกชันของผมเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่ วันนี้เรามาในช่วงของ ฝาก Love รับล้านนะครับก็ขออภัยนะอาจจะช้านิดนึงนะฮะแต่ว่ารับรองว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเราจะมากันที่ร้านที่มีชื่อว่า 88 ลาบปากนะครับใครที่ชอบเขาเรียกว่าเป็นอาหารเมืองนะมาที่นี่รับรองว่าเต็มที่แต่ว่าถ้าเกิดคุณมาต้องบอกว่าร้านนี้จริงๆหาไม่ยากเข้ามาในซอยตรงใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยพายัพนั่นเองนะครับเข้าซอยมานิดนึงสังเกตง่ายๆนี่ทางด้านหน้าร้านอันนี้ถือว่าเป็น signature ได้เหมือนกันนะครับที่ผ่านมาแล้วเจอว่าเป็นเหล่าบรรดาบิ๊กไบค์นะฮะถามว่าทำไมต้องบิ๊กไบค์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าที่นี่เหมือนกับเป็น จุดรวมตัวเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะพร้อมแล้วตามผมมาได้เลยนะครับนี่ โชว์นะฮะคันนู้นนี่คือมีคันเดียวในโลกด้วยนะครับ และตอนนี้ก็มาที่หน้าร้านแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้ ขอโทษนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถ้าเกิดมาที่ร้านนี้นะฮะก็จะได้พบกับพี่ๆนะครับที่อันนี้ถือว่าเป็น จะเรียกว่าผู้ร่วมก่อตั้งก็ได้นะครับเพราะว่าที่นี่อย่างที่บอกนะครับจะมีการรวมตัวกันของเหล่าบรรดาบิ๊กเขาเรียกว่าเป็น biker
ไบเกอร์
ใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวสักนิดนึงดีกว่านะครับเริ่มจากทางด้านนี้นะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับผมโกยโบะครับผมสวัสดีนะครับ
นี่นะครับ
ครับ เรียนเชิญได้นะครับร้านนี้ครับผมมากินทุกวันนะครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เอครับ
คุณเอนะครับ
ครับผมเอออนไลน์
ครับผม
สวัสดีครับชื่อบู้นะครับก็แวะเวียนมาอุดหนุนกันได้นะครับผม
สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะเจ๊ติ๋มนะคะแวะเวียนได้ค่ะ
ครับผมนี่สาวสวยก็มีหนุ่มหล่อก็มาแหมร้านนี้นี่มีครบเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศทางด้านในกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับให้ดูคร่าวๆนะฮะว่าทางร้านนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่
สวัสดีครับ
มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะอันนี้ก็คือพ่อครัวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ครับเชิญนะครับเชิญเลยครับ
มีสายมา
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อป๊อปนะครับผม
ครับผมคุณป๊อปเป็นเจ้าของร้าน
ครับผมเจ้าของร้านครับผม
ครับเป็นไงบ้างโอ้โหนี่เราตั้งใจจะมาร้านนี้นะฮะแล้วก็เรียกว่าจะมาสัมผัสบรรยากาศที่เขาบอกว่ามันมีความพิเศษคือพิเศษจริงๆคุณผู้ฟังครับเข้ามาในร้านนะฮะดูเดี๋ยวจะกล้องแพนไป
ครับผมมีโลโก้ของร้านนะครับเนาะครับ
นะฮะ มีความร้อนแรงแล้วก็มีความ
ครับผม
สงบ คือมีทุกอารมณ์เลยตอนนี้
ครับครับครับ
นะฮะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับตอนนี้อยู่ในการช่วงของการไลฟ์สด
ครับ ครับผมครับ
นะครับ ฝาก Love รับล้านเอาละวันนี้เรามากันที่ร้านของ คุณป๊อปนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งก่อนไหมครับพี่ป๊อปครับ
ครับ ครับเชิญครับเชิญครับเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับผม
<laughs> ขออนุญาตนั่งก่อน
ครับ
ทักทาย คุณผู้ฟังนะครับผู้ชมด้วยนะครับเข้ามาทางไลฟ์นะฮะก็สามารถจะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันได้พร้อมกับการพูดคุย
ครับสวัสดีครับผมป๊อปนะครับผม ครับ
นะเดี๋ยวเผื่อว่าใครมีคำถามอะไรยังไงนะครับก็จะได้พูดคุยกันได้ด้วยนะครับถามนิดนึงก่อนอ่ะชื่อร้านที่นี่นะฮะ88ลาภปากถูกต้องไหม
ครับ ครับผม88 ครับผม
หรือว่าต้อง 88หรือ 88
ครับ ต้อง88ครับผม 8 2 ตัวครับ
ต้อง 88 นะครับทำไมต้องเป็น88
88นี่ก็ถือว่าเป็นเลข8เป็นเลขมงคลนะครับเนาะตามความเชื่อของด้านคนจีนนิดนึงนะครับเนาะ
อ๋อ รูปทรงนะรูปทรง infinity
ครับครับ
ครับผม
แล้วก็มีอาจจะเป็นตัวหนังสือก็อาจจะผิดแปลกไปนะครับคือลาภจะเป็นพอสำเภานะครับหมายถึงโชคลาภนะครับโชคลาภเนาะ
อืม อ๋อ ครับผม
เข้ามากินก็จะมีโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยครับผม
การได้กินเป็นลาภอันประเสริฐ
ถูกต้องครับผมอยากให้ทุกคนมาลองชิมดูนะครับเนาะ
นะฮะ <laughs> ครับผม ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเห็นบรรยากาศคงจะพอนึกออกนะฮะว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าร้านนี้มันมีความพิเศษกว่าร้านอื่นนะครับรู้สึกว่ามันมีความร้อนแรง
ครับผมอาจจะมันจะเป็น
บางสิ่งบางอย่างอย่างด้านหน้าก็มี บิ๊กไบค์นะฮะเยอะเลยนะครับคือยังไงฮะอันนี้คือเป็นแหล่งเป็นที่รวมตัวกันหรือเปล่า
ครับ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  อื ม ครับครับคือจุดที่ตั้งร้านตรงนี้ก็คือ
ครับ
เราไปได้ผมส่วนผมก็ขับรถด้วยนะครับเนาะขับรถบิ๊กไบค์
อ่าอ๋อนี่คือ biker
ครับผมครับใน
อ๋อ ครับผม
การตกแต่งร้านก็ออกจะเป็นแนวแบบค่อนข้างจะร้อนแรงนิดนึงอะไรครับออกไปเป็นเทคนิดนึงเนาะครับที่จะให้เหมาะกับ
อืมนะฮะ ครับผม
biker ต่างๆที่จะเข้ามานะครับจะไม่เฉพาะ
ครับผม
biker อย่างเดียวนะครับ
อ่าฮะ
คนทั่วไปก็สามารถ
อ๋อได้หมด
เข้ามาได้หมดครับผมครับ
ได้หมดเลยนะครับแต่ว่านี่คือร้านที่เป็นแบบว่าสถานที่รวมตัวกันนะครับผมที่หัวใจแบบเดียวกันนะครับอย่างที่พี่เกี้ยวเจอกันทางด้านหน้านะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
ทุกคนจะแบบว่าดูเป็นคนเรียบร้อยมากเลยทีเดียว
ครับผม biker ก็คือในมุมของ
เอา
biker นะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับเนาะจากเมื่อก่อนที่ร้อนแรงมากๆคือเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเป็นการสายบุญแล้วก็
อ่า ครับผม อ
พบปะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันมากกว่าไงครับจัดทริปไปหาแบบทำบุญตรงจังหวัดนู้นจังหวัดนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ื ม ครับผม ฮะ จริงเป็นคนน่ารักนะ
ครับครับครับ
ทุกคนน่ารักหมดเลยนะครับปกติแต่ผมเชื่อว่านะฮะ
ครับ
คุณป๊อปเนี่ยนะครับน่าจะเป็นคนสนุกสนานพอสมควรเลยแหละแต่ว่าตอนนี้จะเป็นเรื่องของบรรยากาศนิดนึงนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับอ่ะพูดถึงที่ร้านนิดนึงนะฮะ88ลาบปากเปิดมานานแล้วยังครับ
ครับ ครับก็มี <laughs> ครับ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  ครับ ก็เปิดมาได้ประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับเนาะ
อ๋อเพิ่งเปิดเลย
เพิ่งเปิดเลยครับล่าสุด
ช่วงหลังโควิด
ครับครับหลังโควิดมาเนาะ
อ่า ครับผม
ครับสักระยะหนึ่งอะครับก็เลยมีความคิดว่าน่าจะมารวมตัวกันมีร้านแบบชิลๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ
อืม อื มนะฮะ
มาพวกเพื่อนๆอะไรมากินกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็คุณป๊อปรู้สึกว่าจะเป็นพ่อครัวด้วย
ครับผมเป็นครอบครัวเลยครับผม
ครับผม
ปกติเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
อ่า
ทำอาหารอยู่แล้วเนาะก็อยาก
ประสบการณ์ยาวนาน
ก็คือเล่าความไปก็น่าจะเป็นตอนเด็กเลยนะครับเนาะ
โอ
ชอบไป้แอบขโมยกิน
เดี๋ยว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 
แอบขโมยกิน
อ๋อมันเป็นที่มาไง
ครับครับครับ
ชอบของอร่อยเราก็บอกไปชิมแล้วก็ขโมยสูตรเขาเรียกอะไรเหมือนกับเป็นคนที่มีความสามารถในการที่จะบอกว่าเฮ้ยรสชาติแบบนี้ฉันชอบแล้วก็ลองปรับมาเรื่อยๆอ๋อชอบตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเอง
ครับ ครับครับ ใช่ครับไปชิมนู่นชิมนี่ปกติจะแบบแอบข้างๆคุณแม่เลยแอบกินที่คุณแม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยจดจำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ครับผม
ครับแล้วก็เป็นคนชอบทำกับข้าวด้วยคุณแม่จะให้เข้าครัวด้วยบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม อ๋อแล้วพอมาอยู่แบบในแก๊งกวนนี่ก็คือแบบว่าเป็นพ่อครัวประจำกลุ่ม
ครับคือหลายๆคนพี่ๆน้าๆเขาได้มาชิมคือเขาบอกว่ารสชาตินี่มันได้นะ
อ่า ครับ เอ้ย
สักนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเกิดความคิดไอเดียนี้ขึ้นมา
อ่า อ๋อ มีการแบบว่าจุดประกาย
ครับผมครับ
นะครับมีคนแอบกระซิบผมบอกด้วยนะบอกว่าเนี่ยด้านหลังที่แบบมีภาพนะครับอันนี้คือเป็น signature ของคุณป๊อปด้วย
ครับครับครับ
นะฮะเป็นภาพของ
เป็น
หม
รูปของหูมูป่านะครับเนาะเป็นใส่หมวกเป็นเชฟเป็นใส่มงกุฎนะครับเนาะ
หมูป่า อ๋อ เออใช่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 
ครับครับครับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็เริ่มขึ้นมา
ทุกสิ่งอย่างนี่คือบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนแต่จริงๆต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณป๊อปไม่ใช่เจ้าของร้านคนเดียวถูกไหม
ครับผม ไม่ใช่คนเดียวครับยังมีน้องสาวอีกคนหนึ่งนะครับ
ยังมีอีกท่านหนึ่ง อ่า
ซึ่งวันนี้น่าจะไม่ว่างอะนะครับพอดีติดธุระนะครับเราต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสเราได้เจอกันแน่นอน
ครับ ครับมีโอกาสเชิญที่ร้านได้ครับมีโอกาสได้เจอกัน
นะฮะอ่ะ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยนะครับจะเป็นร้านอาหารเรียกว่าเป็นสไตล์อะไรดี
ครับ ก็ออกจะเป็นแนวแบบวินเทจนิดๆแม่ครับเนาะเป็นแต่ทุกคนมาได้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับทุกคนทุกวัยสามารถเข้ามากินได้เพราะว่าเราเป็นร้านอาหารกันอยู่แล้วนะครับเนาะลองมาชิมกันได้เป็นร้านอาหารเหนือก็มีอาหารหลายอย่างนะครับเนาะ
อือหือ ครับ อ่า ครับผม เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเป็นอาหารเมืองไหม
ใช่ครับอาหารเมืองอาหารเมืองแต่ก็มีผสมนะครับ
เออ ครับผม
มีผสมแบบพวกแบบเด็กกินได้อะไรอย่างเงี้ยมีหมูทอดมีอะไรเข้ามาเสริมอะไรอย่างเงี้ยมีพวกปีกไก่ครับทานง่าย
อืม ทานง่ายทานง่ายนะครับผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดี
ครับ ครับผม
มาได้หมดเลยนะครับ
ได้หมดเลยครับผมมาเป็นครอบครัวก็ได้
แล้วก็ต้องบอกว่ามาได้สัมผัสบรรยากาศที่แบบไม่เหมือนใครนะฮะ
ครับผมครับ
เออมีความเป็น art นะมีศิลปะแบบนี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอดูทางข้อความสักหน่อยนึงดีกว่านะฮะเผื่อว่าทางไลฟ์ตอนนี้นะครับเขาจะมีคำถามอะไรอย่างไรกันบ้างเข้ามาก็แชร์กันได้นะฮะตามปกติเลยนะครับ
ครับ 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 ครับผม
คือตอนเนี้ยเวลาเดี๋ยวนะ เที่ยงจะครึ่งแล้วนะครับก็
ครับ
นี่นะสวัสดีปาวาน โรคหิวกำเริบแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> เออนะเดี๋ยวให้ลอง
ครับ
แนะนำดีกว่า
เมนูอาหารแล้วกันนะครับนะครับผม
เมนูดีกว่าที่บอกว่าเป็นอาหารหรือว่าเป็นอาหารเมืองแต่ว่ามันมีความพิเศษอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะมีเมนูอะไรที่ว่าเป็น
ครับ
signature ของทางร้านบ้าง
ก็คือหลักๆเราก็คือตามป้ายร้านก่อนเลยนะครับ
ครับผม อืม
ก็คือลาบ
ลาบ
ครับผมตรงนี้
88 ลาบปากก็ต้องเป็นลาบนี่คือลาบอะไรฮะ
ต้องเป็นลาบก่อนนี่เคยเป็นลาบหมูนะครับเนาะ
ลาบหมูอ่า
ลาบหมูและพริกนี่เราจะทำขึ้นมาเองนะครับพริกปรุง
ครับผม
ครับจะค่อนข้างที่จะมีกลิ่นหอมพวกเครื่องเทศ
เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดไหม
ต่างๆ ก็มีแบบรสชาติที่ร้อนอ่ะ
อืมมีความร้อนแรงตามสไตล์
ครับผม ครับสมกับคนเหนือนะคนเหนือที่มานั่งกินครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
นี่คือ ลาบหมู
ลาบหมูแล้วก็มีที่ขาดไม่ได้ก็คือลาบแล้วก็จะมีแกงอ่อมคู่กันนะครับนี่คือแกงอ่อมนะครับ
ลาบเมือง แกงอ่อมนะครับ
ครับผมแกงอ่อมที่ร้านก็มีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับเนาะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกทานได้นะครับ
เลือกได้ อ๋อ
ตรงนี้เนาะ
นะ เฮ้ยแต่เน้นแบบว่ารสชาติแบบว่า
ครับผม แต่ว่า
เผ็ดร้อน
ครับแกงอ่อมนี่จะแบบพริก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 เราก็ต้องปรุงเองนะครับ
ครับ
ครับเน้นแบบว่ากลมกล่อมเนาะเน้นพริกแบบว่ากลมกล่อมแต่จะไม่เผ็ดเยอะนะครับเนาะเผ็ดแบบพอดีชอบเผ็ดก็ได้ครับสามารถสั่งได้สั่งได้ที่สั่งได้หมดเป็นกันเองกับลูกค้าครับลูกค้าสั่งได้ทุกอย่างเลยครับผม
อืม ครับ อ๋อได้อยู่แต่ถ้าเกิดชอบเผ็ด สั่งได้ โอเค โอ้สุดยอดมากนะฮะมีความใส่ใจนะฮะอันนี้เป็นแกงอ่อมปึ๊บไปต่อกันที่
ครับผม ครับแล้วก็จะมีที่ไอ้นี่ก็คือต้มแซ่บนะครับเนาะต้มแซ่บเอ็นหมูนะครับนะ
ต้มแซ่บ ครับผมเป็นอะไรนะเอ็นหมู
ครับ เอ็นหมูครับเป็นเอ็นข้างหมูซึ่งเราคัดมาแล้วครับ
อ่า
เอ็นหมูที่จะมีความหอมมากเลยนะครับเราจะใช้ส่วนนี้มาทำส่วนเนื้อเราก็จะใช้พวกเอ็นแก้วนะครับเนาะเอ็นที่มีความแบบต้มแล้วมีความนุ่ม
ครับผม อ่า ครับผม
ครับผมแล้วรสชาติบวกกับแบบ แซ่บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นี่คือบอกว่าจากประสบการณ์ล้วนๆเลย
ครับประสบการณ์ล้วนๆเลยครับ
นะฮะว่าเฮ้ยเลือกสิ่งที่ดี
ครับ
นะครับแล้วก็ทานคนไม่เคยทานทานได้
คือเราจะปรุงแบ บจานต่อจานเลย
ครับ
เพื่อออกมาให้ลูกค้าครับผมจะปรุงออกมาจานต่อจานเลยครับตรงนี้
อืม นี่นะฮะเฮ้ยน่าลองว่าน่าลองว่า
นะครับเนาะ แล้วก็มีถ้าจะไปออกแนวแบบ หลากหลายไปก็จะมีพวกตับหวานนะครับเนาะตับหวานครับตับหวานนี่ก็จะเน้นชิ้นใหญ่
ครับ ตับหวานอ๋อ นี่ดีต่อสุขภาพเลย
ใช่ครับผมจะรสชาติแบบออกแซ่บๆนิดนึงนะครับเนาะ
ครับผมโอ้ดูสีหน้ารับประทานเลยทีเดียว
ครับ ครับมีตับหวานแล้วก็ถ้ามีจะมีเด็กๆนะครับเด็กๆเข้ามาก็จะมี
ครับ
หมูหมักทอดนะครับเนาะ
หมูหมัก
ครับผมหมูที่เราจะหมักหอมมากเลยเราจะหมักเป็นสูตรของเราทางร้านเลยนะครับตรงนี้เนาะ
อืม ครับ อ่าฮะโอ้หมูหมักนี่ของโปรดผมเลยอ่ะ
ครับแล้วก็มีเมนูที่ลืมไม่ได้ก็คือมันจะมีปีกไก่ทอดน้ำปลาครับผม
ครับ ไอ้ยาอันนี้นี่เขาบอกว่าเมนูนี้สุดยอดมาก
สุดยอดมากครับลูกค้าเข้ามา100นี่คือ 99เลยครับผมที่ถือว่าติดอกติดใจถ้ามาจะต้องสั่ง
มาแล้วแบบ ใช่ไหมติดอกติดใจ ความพิเศษพิเศษคือยังไงฮะ
ก็ อยู่ที่น้ำซอสครับผมน้ำซอสที่ทางร้านปรุงขึ้นมาเอง
ครับผม อืมไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน
ครับผม ไม่เหมือนใครครับผม ครับ
และเป็นสูตรลับด้วย
สูตรลับด้วยครับผมนะ
ครับผมคือถ้าเกิดว่าสั่งนี้ปุ๊บนะฮะคุณบ๊อบจะหายเข้าไปในครัว
ครับผม
แล้วจะปิดล็อกประตูทุกสิ่งอย่าง
ครับสามชั้นนะครับผมอ๋อ
นะฮะ อ่ะ <laughs> นั่นหมู
ครับ
<laughs> สามชั้น
ไม่ใช่นะ
นะฮะ
ครับครับ
นะครับก็เป็นไก่ทอดน้ำปลา
ก็มีตรงนี้ครับผมจะน้ำปลาครับผม
นะครับ
ครับ
มีอันนี้ครบอันนี้ก็เป็นเมนูที่แนะนำกันแล้วกันแต่จริงๆคือมีกว่านี้เยอะมากเลย
ครับเมนูแนะนำครับ มีครับมีทางอีสานก็มีสามสี่อย่างครับมีน้ำตกมีอะไรด้วยครับเนาะ
ครับ อืม นี่โชคดีของผมนะผมพูดไปนะผมชมไปแล้วก็ผมมีหน้ากากอยู่นะครับคือเรากลืนน้ำลายก็ไม่มีใครเห็นไง
ครับ ครับ อ๋อ
แต่อย่ามาเล็งตรงนี้นะ <laughs> แล้วถึงอึกอึกอึกอยู่เรื่อยๆนะครับอ่ะนี่คือเมนูที่
<laughs> ครับครับ
recommend ก่อนกันแล้วกัน
ครับผมนำเสนอตรงนี้ก่อนนะครับ
นะครับสำหรับมื้อกลางวันวันนี้นะครับที่
ครับครับ
88 ลาบปากนั่นเองนะครับผมก็ดูทางข้อความซะหน่อยนึงนะฮะทักทายทั้งแอดด้วยนะครับทักทายทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ มีใครโอ้นี่เป็นคนชอบแกงอ่อม
ครับ
นะฮะสั่งได้ตลอดถามนิดหนึ่งอันนี้นี่จะต้องมาทานที่ร้านอย่างเดียวหรือว่ามีส่ง
ขอบคุณมากครับ มีบริการส่งครับผมมีบริการส่งด้วยนะครับแถวละแวกที่ใกล้เคียงครับผม
Delivery ไหม อ่า ครับผม
มีบริการส่งด้วยก็โทรมาที่
อ่ะหมายเลข
082ครับ
ครับ
185ครับ
อือฮึ
7586นะครับเนาะ
ครับผมอันนี้คือหมายเลขติดต่อ
ครับผมทางไลน์ก็คือ88ละปากนะครับ
88ลาภปาก
ครับผม
ก็ search Line ID นี้ได้เลย
ครับได้เลยครับผม
นะครับรวมถึงทาง Facebook
Facebook
ใช่ไหม88ลาภปากเหมือนกัน
ครับผมเหมือนกันครับครับ
นะครับเพราะว่าก่อนมาผมแอบไปเล็งๆส่องๆบ้างแล้ว
ครับ
นะครับเห็นบรรยากาศเห็นเมนูโอ้อยากมามากที่ร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมง
ครับ 10 โมงเช้าครับผม10 โมงเช้าถึง4
ครับผม
ทุ่มครับผม
ถึง 4 ทุ่มเลยนะฮะก็เรียกว่า
ครับผม
นั่งทานกันได้สบายๆได้ข่าวว่ากลางคืนนี้บรรยากาศจะคึกคักมาก
ครับ แบบคึกคักมากมีไฟสลัวแบบแสงไฟจะสวยมากเลยครับผมตรงนี้นะครับเนาะอยากเชิญมาด้วย
ใช่ไหม โอ้โห แล้ววิวตรงนี้ดีด้วยนะ
ครับ
ใช่ไหมทางด้านหน้าร้านตรงนี้
ครับมีดั้งหน้าร้านด้วยครับมีหลายอย่างครับดั้งหน้าร้านได้ด้วยครับแล้วแต่ลูกค้าจะจัดให้ได้สบายมากเลยครับผม
นะครับอ๋อมีปิ้งย่างหน้าร้านด้วย ครับผม ก็เรียกว่า
ทุกอย่างก็คือตามใจลูกค้าเนาะ
นั่ง สนุกสนานเพลินๆเป็นบรรยากาศแบบ
ครับผม ได้ครับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฮะ
ครับผมเป็นกันเองมากสามารถ ทั้งรสชาติกับข้าวทุกอย่างบอกได้เลยว่าต้องการแบบไหน
ครับ โอ้โห
นะครับผมยินดีนะครับเนาะ
เหมือน มาบ้านเพื่อนอ่ะเอาตรงๆ
ครับครับครับมาแบบอบอุ่นครับ
ใช่ไหมเอ้ยวันนี้อยากกินนี่จังเลยบางเมนู
รสชาติแบบนี้อะไรยังไงได้หมดเลยครับผมได้หมดเลย
อันไหนใส่อันไหนไม่ใส่ได้
ครับผมได้หมดเลยนะครับครับผม
เออใช่ไหมดีมากเลยทีเดียวนะครับก็
ครับ
มาอร่อยกันได้ที่ร้านนะครับเดี๋ยวบอกพิกัดคร่าวๆนิดนึงก็แล้วกันครับคุณป๊อปครับ
ก็ตรงถ้าจะมาก็ตรงหนองปลาคั่งแล้วกันนะครับเทศบาลหนองปลาคั่งแล้วกัน
อืม เทศบาลหนองป่าครั่ง
ครับเดี๋ยวเข้ามาแบบเจอเซเว่นแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยนิดหนึ่งก็เจอเลยครับผม
ครับ มาตามทาง
หรือไม่ถ้ามาไม่ถูกก็คือ โทรศัพท์นะครับคร
กริ้งกร้างมาได้ตามเลขเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลนะฮะอยู่ทางตรงคอมเมนต์เลย
ั บผมได้เลยนะครับ ครับผมตรงนั้นเลยได้
นะฮะว่าเผื่อว่าใครที่อยากจะสนใจมาลองลิ้มชิมรสมาสัมผัสบรรยากาศนะครับของความแต่ร้านนี้เท่จริงๆนะ
ครับ
ดูสิ
ครับ
การตกแต่งเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะแล้วต้องบอกว่าเขาไม่เหมือนใครตรงที่
ครับครับแบบ ครับ
บรรยากาศข้างนอกเลยแหละนะครับแอบกระซิบถามนิดนึงเมื่อกี้เข้ามานะเห็นแบบว่ามีเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
ฮาร์เลย์ใช่ไหม
ครับมีฮาร์เลย์ครับ
เป็นบิ๊กไบค์มีฮาร์เลย์นะครับนี่คือคุณพ่อก็เป็นสมาชิกด้วย
เป็นสมาชิกครับผม
งั้นแสดงว่าต้องมีการแบบว่าไปออกทริปอะไรกันบ้างกรณีไปออกทริปที่ทำไงฮะที่ร้านเปิดไหมฮะ
มีครับมีครับ ก็คือน่าจะออกทริปก็คือจะต้องแจ้งไปนะครับอาจจะต้องหยุดอะนะครับเนาะเวลาออกทริปอ่ะผมก็ต้องแจ้งไปทางไลน์อีกทีหนึ่งอะนะครับเนาะต้องแจ้งให้ทางลูกค้าที่จะมาทราบก่อนนะครับเนาะอาจจะแจ้งล่วงหน้าเพราะว่าเราจะออกทริปเราจะมีการแบบคุยกันล่วงหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องแจ้ง
อ๋อ ครับผม อ่า ครับ ใช่แล้วนะฮะอันนี้คือแบบว่าเป็นแบบว่ากวนใหญ่เลย
ให้ทราบตรงนี้นะครับ ครับผมอาจจะออกไปต่าง
นะครับบางทีอาจจะออกไปทำบุญบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ครับผมไปทำบุญที่วัดบ้างไปอะไรไปเลี้ยงข้าวเด็กบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหลายอย่าง
ครับ งั้นแนะนำเลยนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับง่ายๆนะฮะเข้าไปที่
ครับ
Facebook 88 ลาภปาก ไปกดไลค์กดติดตามไว้
ครับ
จะได้รู้ว่าอ้าววันนี้จะไปลองเช็คหน่อยสิสัปดาห์นี้เขาจะมีออกทริปอะไรหรือเปล่า
ครับ
นะหรือสนใจอยากจะไปตามจากทริปเขาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็
ครับครับครับติดตามกันได้ครับผม
ว่ากันได้ นะครับเอาละต้องขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในวันนี้และในส่วนของเมนูตรงนี้เดี๋ยวเราจะถ้าเกิดผมชิมตรงนี้จะดูดีไหมผมจะชิมตรงนี้เลย
ครับ ก็ได้เลยครับได้เลย ได้เลย
<laughs> ชิมเอาอิ่ม นะฮะ ครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นชวง
ข้าวเหนียวครับแบบทางเหนือเลยนะเราจะเข้ามันเมืองเมืองนะเพราะอาจจะเมืองเมืองเลยนะครับเนาะเราจะมีข้าวเหนียว
อ๋อ ครับผม มีความพิเศษแตกต่างจากข้าวเหนียวปกติไงฮะ
ก็เขาเราจะทำเองเลยครับผม
ครับ
<laughs> ตรงนี้เราจะทำเองหมดทุกอย่าง
หุงเองนึ่งเองอะไรเองอย่างนี้
นะครับเนาะ ใช่ครับใช่ครับทางร้านจะทำเองทุกอย่างเลยครับผม
นะครับ ตรงนี้ก็เลยแบบว่า
ครับ
เดี๋ยวคุณป๊อปจะป้อนผมนะฮะ
อ่า ได้นะครับ
เฮ้ย ได้ด้วยนะ พี่ครับวันนี้แขนผมไม่ดีเฮ้ยจริงผมเจ็บมือ
<laughs> ครับครับ
ไปตีแบดมาแล้วแบบเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีเลย เป็นออกแนวเป็นง่อย นี่ขนาดผู้ชายนะ แหมร้านนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิม
ชิมครับชิมครับ
เอางี้ไหมผมจะถ้าเกิดจะชิมทั้งหมดเลยเนี่ยผมก็เกรงใจคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้นะครับที่ส่งมา เดี๋ยวนะ ดูใส่ใจสุดๆเลยเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับร้านนี้นะฮะผมจะบอกงี้ตอนที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับที่เราอาจจะไลฟ์ช้า
ครับ ครับ
นั่งเพลินอยู่ข้างนอก <laughs> นั่งคุยกับพี่ๆน้องๆ
ครับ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 
ใช่ไหมเพราะทุกคนนี่แบบโอ้ย friendly มาก
ครับผม
บางคนตรงๆเข้ามาเจอปุ๊บแบบอุ้ยชุดดำหมดเลยอะ ดูแบบ น่ากลัวไหมเนี่ยไม่น่ากลัวน่ารัก
ครับ
ถ้าคุณยิ่งรู้จักผมจะบอกเลยนะครับว่าคุณจะหลงรักร้านนี้มากๆเลยทีเดียวนะครับนี่คือเสน่ห์ด้วยเหมือนกันนะฮะอ่ะส่วนตอนนี้ผมจะหลงรักเมนูไหนเดียวให้คุณป๊อมแนะนำหน่อยผมควรจะทานเมนูไหนเมนูแรก
ก็เมนูแรกก็คือขอเป็นเน้นเป็นลาบดีกว่าครับผม
เป็นลาบนี่คือลาบหมู
ครับผม นี่คือลาบหมูครับลาบมาสุกครับผมสุกจะมีพวกเครื่องในแล้วก็ลาบแล้วก็มีปรุงพริกกันนะครับเนาะตามลาบของทางเหนือเลย
ลาบหมูก็จะมี ครับ
ตรงนี้ของทางเหนือเลยนะครับ
มีเครื่องในด้วยนะ
มีเครื่องในครับมีเครื่องใน
ครับผมอ่ะกล้องเข้ามานิดนึง
ครับ ครับตรงนี้
เราจะต้องมี ASMR ไหม ไม่ต้องใช่ไหม อ๋อตากล้องบอกว่าเดี๋ยวน้ำลายจะไหลนะฮะ
อ่า
มีสะดุ้ง เฮ้ยหอมหอมหอม
อืม
อ่ะเคี้ยวโผล่เสียงเข้ามา ว้า โหเข้มข้นมาก
ครับครับครับพริกเราจะปรุงเองนะครับจะคือจะมีเครื่องเทศเป็นของสูตรของทางร้านเลยนะครับ
แต่หมูนุ่มนะ นี่ถ้าเกิดว่ามือผมไม่ได้จับช้อนอยู่นะ ผมเอามือจ้วงอะนะ ปกติเขาบอกต้องทานข้าวเหนียวต้องใช้มือใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ครับครับทางเหนือเลย
ครับผม
ได้ไหมได้ไหมครับได้นะครับ
ได้ มีเซลด้วยอ่ะ
<laughs> ก็คือต้อง take care เป็นพิเศษนะครับลูกค้าทุกคนเราต้อง take care นะครับเราเป็นเจ้าของร้านต้อง take care ลูกค้านะครับ
<laughs> ขอโทษลืมตัว อืม
ครับ
คุณครับคุณไม่มีแฟนคุณมานี่กว่าจะได้แฟนก็ได้นะครับ
<laughs> ก็
อืมรสชาติดีมากผมเป็นคนชอบทานเผ็ดอยู่แล้ว
ครับ ทานเผ็ดนะครับเนาะ
แต่เนี่ยคือมันเป็นเผ็ดแบบเผ็ดกลมกล่อม
ครับ
นะครับอ่ะอันนี้คือลาบหมู
ครับ
นะครับต่อด้วย
ต่อด้วยแกงอ่อมดีกว่านะครับนะพี่น้อง
แกงอ่อม
ครับผมแกงอ่อมตรงนี้ดีกว่านะครับลาบก็ต้องคู่กับแกงอ่อมของ
นี่เลยขออนุญาต ครับผม
ทางเหนือของเราเลยเนาะตรงนี้นะครับนะ
เป็นหมูใช่ไหมฮะ
ครับเป็นหมูครับทุกอย่างเป็นหมูหมดเลยนะครับเป็นหมูหมดเลย
อืม นี่ครับ
ครับครับ
ต้องซดน้ำด้วย
ครับ
เฮ้ยนุ่มมีความนุ่ม
ครับครับครับ วัตถุดิบที่
อันนี้เป็นส่วนไหนครับเนี่ยหมู
เป็นเราใช้เอ็นข้างครับเป็นวัตถุดิบอย่างดีเลยครับเนาะ
ครับขอเอ็นข้างโอ้ยเคี้ยวง่ายๆ
ครับ เวลาเคี้ยวมันได้มีเอ็นแบบกรุบๆด้วยนะครับเนาะเวลาเราทำแกงอ่อมนะครับมันจะอร่อยมากเลยนะ
ครับผม อืม อ่ะ อ่ะคุณป๊อปพูดไปเรื่อยๆเลยนะ
ครับครับครับ
พูดได้เลยครับ
ครับ ก็
<laughs>
ตรงนี้ก็จะมีต้มแซ่บนะครับเนาะ
ครับผม
ครับมีต้มแซ่บแล้วก็จะมีพวกหมูทอด
อันเนี้ยทานง่ายๆไม่ได้เผ็ดมาก
ครับทานง่ายครับครับผมจะเน้นเผ็ดแบบกลางๆนะครับเนาะ
นะครับ ครับผม
ครับลูกค้ากินได้
ขออนุญาตนะ
ครับ
ไม่ฮะผมจะใช้มือ
นี่มันต้องอย่างนี้ครับผมมันต้องอย่างนี้ครับพวกเราทางเหนือนะครับเนาะ
ข้าวเหนียวว่าเอานี้ออกก่อนเลย
ครับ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 
มีข้อความมาบอกว่าชอบเอ็นด้วย
ครับครับ
ไม่เป็นอะไรนะเป็นเนื้อตรงข้าง
เป็นข้างวัตถุดิบที่ใช้ที่จะเป็นแบบวัตถุดิบที่อย่างดีอะครับพี่เนาะ
อืม
ครับ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับคุณป๊อปครับ
อ๋อราคาเริ่มต้นอยู่ที่จานละ50 บาทครับผม
อืม 50 เท่านั้น
50 บาทเท่านั้นนะครับเนาะ
ครับแล้วอย่างเมนูตรงนี้อันนี้เท่าไหร่อันนี้ก็ห้า
ครับ ก็เมนูตรงนี้ก็คือจานละ50นะครับหลักๆนะครับหลักๆก็คือตามเมนูที่เขียนไว้ตามป้ายเลยนะครับเนาะ
ครับผม อืม
ครับ
50แพงสุดเท่าไหร่ฮะ
ก็คือเท่านี้ครับจะไม่มีแพงกว่านี้แล้วอะครับครับผมจะอยู่แบบนี้เลยครับผมเพราะว่า
อ๋อเหรอ อ๋อประมาณนี้เลย อ๋อ
ทุกคนสามารถเข้ามาเยี่ยมชมและมากินกันได้นะครับในราคาที่ย่อมเยาและเบาๆ
ครับ ครับงั้นกินเลยนะฮะ
ครับ ครับ
กินเลยนะครับ
ครับผม
เอาเนี้ยออกเปรี้ยวๆอืม
อ๋อเปรี้ยวๆครับมันเป็นต้มแซ่บนะรสชาติออกเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับเนาะแล้วจะมี
เออเนอะต้มแซ่บมันต้องเปรี้ยว
ครับผมแล้วมันจะมีพริกขี้หนูเราใช้พริกขี้หนูสดเท่านั้นนะ
ครับ โอ้สุดยอดมาก
ครับผมแล้วก็มะนาวนี่ผมจะไม่ใช้มะนาวที่เป็นมะนาวขวดหรือมะนาวอะไรคือมะนาวจากสวนเท่านั้นคือลูกต่อลูก
เป็นมะนาวสดๆแท้ๆอืม
สดสดแท้ๆเลยครับผมทำกับจานต่อจานเลยนะครับนะ
เฮ้ย
จะไม่ใช้แบบส่วนผสมที่มันเลย
ซดน้ำเนี่ยมันจะเพลินมากเลยนะ
ครับ
ASMR ต้องมาแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยมีการบอกพอแล้วด้วยเหรอ มันไม่ครบเลย มันไม่ครบเลย ขออนุญาตงั้นผม เดี๋ยวนะเขาได้ผมต่อไหม ระวังสำลักด้วยนะฮะ นี่บอกน่ากินมาก
ครับ
ตากล้องอย่ากลืนน้ำลายแรงครับเสียงคุณเข้ากล้องครับ เสียงของตากล้องใช่ไม่ใช่หนูเลยจริงๆงั้นเอางี้ผมขอ อีกหนึ่งเมนูตรงนี้ก็แล้วกันเพราะว่าได้ยินมาเยอะ ว่า มาร้อยก็ติดใจเกือบร้อยอ่ะ
ครับผม
สำหรับเมนูนี้
คือปีกไก่ทอดน้ำปลาครับราด
ปีกไก่ทอดน้ำปลาเฮ้ยมันจะขนาดไหนกันเชียว
ครับผม จะเป็นราดซอสนะครับจะเป็นราดซอสซอสน้ำปลา
ราดซอส เราต้องจิ้มอะไรไหมฮะ
ไม่ต้องจิ้มครับผมมีจะราดซอสมาในตัวเลยครับผมราดซอสมาในตัวครับ
ครับผมอ๋อ งั้นขออนุญาตเลยนะฮะ
คือเราทอดร้อนๆเสร็จเราจะราดซอสนะเพื่อให้ซอสซึมเข้าไปในตัวของไก่
ครับ
อืม
อืมแก มันดีอ่ะ มันมีความหวาน
ครับมีความหวานครับผมมีความหวาน
อ๋อนี่คือที่บอกว่าเป็นซอส
เป็นซอสราดครับผม
ตอนแรกเข้าใจว่า ไก่ทอดน้ำปลามันก็คือเค็มๆน้ำปลา
ครับ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่นะ
ครับ
อันนี้มันมีรสชาติเป็นซอสมาด้วยนะฮะ
ซอสหวานครับผมซอสน้ำปลาที่ไก่ทอดทำขึ้นมาสูตรของร้านจะมีรสชาติหวานๆเลยครับ
อันนี้ก็50หรอ
50 บาทครับผมทุกอย่าง50หมดครับไม่มีแพงไปกว่านี้นะครับเนาะ
อืม
ครับ
ช่วงบ่ายใครช่วยจัดรายการแทนผมทีนะครับ ผมไม่น่ากลับแล้วตอนนี้ครับ
อ่า
คือมีความกรุบกรุบกำลังดี
ครับครับ
นะฮะ
ครับ
เฮ้ยต้องมาลอง จริงๆต้องลองขออนุญาตซ่อนไว้ก่อนนะ ต้องทานข้าวเหนียวด้วย <laughs> โอเค
ครับผม
พิสูจน์เรียบร้อยนี่คือเมนูที่ ยังไงคุณต้องกินอ่ะ
ครับผม
มาแล้วต้องกินนะฮะ
ครับ
ถ้าอยากทานแล้วก็เจอกันได้นะครับอ่ะ ส่วนหนึ่งก็แล้วกัน ผมควรจะกลืนก่อนไหม เดี๋ยวนะขออนุญาตระหว่างนี้ บอกที่นี่ให้เยอะมากคุ้มราคามากครับ คุณปริมบอกว่าอาหารน่าทาน
ครับ
เกลียดเสียงซูดเอ้า ไม่ได้ถ้าคุณมาคุณต้องทานให้ได้เสียงแบบนี้นะครับมันเป็นการให้เกียรติ พ่อครัวด้วย
ครับผม
นะครับรสชาติดีมาก
ว่าทาน อร่อยมากนะครับอย่างนี้ก็เชิญนะครับเนาะ
ครับผมเอาล่ะงั้นก็
เชิญกันได้นะครับเชิญได้ครับ
คงจะต้องบอกว่าขออนุญาตแล้วแหละผมหิวจริงๆนะ แล้วถ้าเกิดให้ทานหมดเนี่ยโชว์คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยมันอาจจะดูไม่งามสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาต เก็บตกรอบนี้ก็แล้วกันนะครับให้คุณป๊อปนะครับฝากเชิญชวนนิดนึงแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่กับการไลฟ์นะครับที่
ครับ
Love OK Click นะฮะอันนี้นึงครับ
ครับครับผมเนี่ยผมก็ขอฝากร้าน88ลาภปากไว้ด้วยนะครับยังไงก็ลองมาชิมกันดูนะครับเนาะ ครับมากันได้ที่นี่เลยนะครับทุกอย่างราคาย่อมเยานะครับเป็นกันเองนะครับคุณลูกค้าสามารถบอกครอบครัวได้เลยว่าชอบกินรสชาติแบบไหนนะครับ
อืม
เราบริการได้เหมือนพี่น้องครับผมขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะพี่น้องกันมาเจอกันได้นะครับนี่คืออีกหนึ่งร้านนะครับที่ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้มาเก็บภาพเพิ่มเติมด้วย
ครับผม ครับ ครับ
ทั้งในส่วนของเมนูอื่นๆนี่คือส่วนหนึ่งจริงๆนะครับที่
ครับ
88 ลาป่านะครับวันนี้ขอบคุณคุณป๊อปมาก
ครับผม ครับผม
นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นอนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับครับ
แล้วก็ bye bye ทางไลฟ์ด้วยนะฮะรอบหน้าเราจะไปที่ไหนกันก็เดี๋ยวติดตามให้ดีก็แล้วกันที่ Facebook ของเรา Love OK Click Station 96.75 MHz นะครับวันนี้ก็ต้อง bye bye ไปก่อน bye bye ทางด้านนอกด้วยโอ้โห นายแบบนางแบบนะฮะเพียบเลยนะครับอ่ะ bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จัดต่อ